อนเทนต์ในวันนี้เราจะคุยเรื่องของเหตุผลที่เราควรไปลองเลนส์ที่หน้าร้านก่อนตัดสินใจซื้อนะครับ ไม่ควรดูแค่รีวิวแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยนะ ควรไปลองก่อนนะครับ มันมีเหตุผลแล้วก็สำคัญมากๆครับ อย่างแรกคือเรื่องของความชอบในตัวระยะเอง แล้วก็เรื่องของเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นครับ เวลาที่คุณดูรีวิวนะครับ คุณก็จะไปดูเรื่องของภาพที่ได้จากเลนส์ถูกไหมเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ อันนั้นคือรีวิวที่คุณเสพมา แต่ในความเป็นจริงเวลาที่คุณไปลองที่หน้าร้านเนี่ย คุณมีความคาดหวังแล้วว่าเลนส์มันจะต้องได้แบบนี้ เอฟเฟกต์มันเป็นแบบนี้ ไปลองของจริงแล้วไปถ่ายในระยะที่คุณต้องการเนี่ยมันได้ความรู้สึกเดียวกันไหมนะครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราดูรีวิวมาเนี่ยกับตอนที่เราไปลองจริงเนี่ยมันอาจจะมีความแตกต่างที่เราอาจจะรู้สึกหรือเกิดขึ้นได้ในการลองจริงๆครับ แล้วมันอาจจะเปลี่ยนในเรื่องของการตัดสินใจซื้อณตอนนั้นได้ครับ อย่างผมนี่น่าจะพูดได้แหละเพราะผมเป็นคนทำรีวิวเลนส์ค่อนข้างบ่อยนะครับ ผมก็จะมีการจัดเฟรมวางภาพถ่ายอะไรให้มันสามารถใช้ประสิทธิภาพของเลนส์ออกมาได้เต็มที่ได้เอฟเฟกต์แบบที่ต้องการ แต่ในกรณีที่คุณเป็นผู้ชมนะครับแล้วก็จะตัดสินใจซื้อเนี่ยถ้าดูแค่นี้อย่างเดียวผมบอกเลยว่าไม่พอนะครับคุณต้องไปลองดูว่าไอเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยความรู้สึกมันใช่แบบเออแบบนี้เลยนะครับเราอยากได้แบบนี้แหละ หรือว่าการจะได้มาซึ่งเอฟเฟกต์แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณหรือเปล่าในการใช้คุณอาจจะไม่ชอบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นก็ได้ การไปลองเนี่ยมันจะทำให้คุณได้สัมผัสตรงนี้เยอะขึ้นครับสองเป็นเรื่องของประสบการณ์การใช้งานนะครับน้ำหนักการจับถือไอ้พวกนี้มีส่วนสำคัญมากครับคือเลนส์แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีขนาดแล้วก็น้ำหนักตามสเปคที่ระบุมาให้นะครับรวมไปถึงการทำรีวิวเนี่ยมันก็จะมีการเปรียบเทียบนะครับว่าโอเคมันหนักประมาณนี้อาจจะเทียบกับมือถือเครื่องนึงอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับหรือว่าขนาดเล็กใส่กระเป๋าได้ แต่ความรู้สึกหรือประสบการณ์จริง ๆ มันเกิดขึ้นจากการที่คุณได้ไปยกไปจับมันจริงๆนะครับว่าคุณชอบหรือเปล่า มีบ่อยครั้งนะครับที่ผมเนี่ยเป็นคนที่ซื้อเลนส์เองนี่แหละ แต่ไม่ได้ไปลองที่หน้าร้านเองครับเพราะว่าเราก็ดูรีวิวมาเหมือนกันแล้วก็ซื้อมานะครับไอความคล่องตัวหรือว่าน้ำหนักการจับถือที่เราเคยคาดหวังเอาไว้ มันไม่ได้ตรงตามแบบที่เราคิดนะครับมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเซ็งหรือว่าเราอาจจะต้องมีการปรับตัวเข้ากับเลนส์เพิ่มขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของระยะในการถอยหลังเวลาใช้เลนส์หลายคนอาจจะเคยเห็นถ่ายภาพบางทีเนี่ยเราจะต้องเดินถอยหลังเยอะขึ้นนะครับซึ่งมันอาจจะเยอะกว่าที่คุณคิดไว้อีกนะครับการไปลองที่หน้าร้านจริงเนี่ยจะทำให้คุณรู้ว่าน้ำหนักมันเป็นยังไงนะครับระยะที่ได้เป็นยังไง feeling การใช้งานมันเข้ากับมือเราหรือเปล่านะครับรวมถึงการถอยหลังท่าทางที่ใช้เนี่ยมันตรงตามจริตของเราหรือเปล่า ถ้าเราไปลองเนี่ยเราจะรู้เรื่องพวกนี้มากขึ้นครับเรื่องที่ สาม หนักสุดเลยครับไปทดสอบว่าเลนส์ตัวนั้นเนี่ยทำงานกับกล้องของคุณได้ลงตัวหรือเปล่า เวลาที่ผมทำรีวิวเกี่ยวกับเลนส์ขึ้นมาเนี่ยผมก็จะ test เรื่อง auto focus เยอะหน่อยเพื่อให้คนดูเนี่ยสามารถที่จะได้ข้อมูลประกอบการตัดสินใจ แล้วก็เอาไปทดสอบแล้วเอาไปซื้อได้นะครับให้เขาได้มั่นใจเนาะว่าเลนส์ตัวนั้นเนี่ยทำงานได้จริงๆแต่ถึงอย่างนั้นนะครับผมขอให้คุณเอากล้องตัวเองอะไปลองที่หน้าร้านนะครับมันมีเหตุผลบางอย่างเกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเลนส์บางตัวเนี่ยมันเปิดตัวมาใหม่เลยนะครับแล้วมันอาจจะยังไม่ได้อัพเฟิร์มแวร์บางอย่างมา มันจะมีบางกรณีที่เลนส์บางตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์กับกล้องของคุณ มันมีกรณีนี้เกิดขึ้นได้ครับซึ่งถ้าคุณเสี่ยงซื้อไปเลยแล้วมันดันเกิดเคสกรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับแน่นอนคุณจะต้องเสียเวลานะครับในการแก้ไขปัญหานี้ดีๆหน่อยก็อาจจะแบบไปอัพเฟิร์มแวร์แล้วหายเนาะแต่ถ้าหนักๆนะครับเกิดเลนส์มันมีปัญหาจริงๆ คุณอาจจะต้อง ส่งเคลมแจ้งเปลี่ยน ซึ่งมันเสียเวลาแล้วก็วุ่นวายมาก ทางที่ดีที่สุดนะครับเลนส์ราคามันเยอะอยู่แล้วเนาะราคาสักหมื่นห้าสองหมื่นอะไรเงี้ยผมถือว่าเยอะนะคุณไปลองที่หน้าร้านให้จบนะครับ test โฟกัสอะไรให้เรียบร้อยเลย เมื่อพึงพอใจแล้วก็ค่อยตัดสินใจซื้อ ถ้าไม่ชอบไม่โอเคหรือยังไม่สบายใจก็ไม่ต้องซื้อครับไปลองให้เฉยก็พอ อันนี้จะทำให้คุณได้คำตอบที่ดีที่สุด แล้วก็ได้เลนส์ที่เหมาะกับตัวเองที่สุดครับ